รถสวยก็ต้องแพง รถแพงนั่นหมายความว่ารถสวย เดี๋ยวเรามาตอบคำถามคอมเมนต์นี้กันนะครับว่าทำไมรถมันถึงได้แพง รถมันแพงมันมีเหตุผลของมันเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ คันนี้คือ E250 Coupe AMG เป็นรถคูเป้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสภาพสีเป็นยังไงบ้าง นี่ครับสีขาวนะฮะ ก็ยังดูดีอยู่เลยเห็นไหมครับ ล้อนะครับสำหรับใครที่ อยากจะเอาไปแต่งคันนี้เป็นแม็กคาริสันนะฮะ CR 1/10 ขอบ 19 นิ้วแท้ทั้ง 4 วงเลยแม็กชุดนี้ หลายบาทนะครับ จานเบรกก็เปลี่ยนมาแล้ว เป็นแบบมีรูระบายความร้อนด้วยนะครับฉะนั้นรถคันนี้เวลาขับความเร็วสูงๆเนี่ยเวลาเบรกนะฮะจานเบรกมันจะไม่ร้อนทำให้การเบรกเนี่ยเราสามารถเบรกได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น เราไม่ได้ดูด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างตรงชายประตูเห็นไหมฮะก็จะมี Kevlar ที่กระจกมองข้างก็ยังจะมี Kevlar อีกไล่ไปรอบคันครับ เห็นไหมฮะสปอยเลอร์หลังก็เป็น Kevlar เรามาดู ปลายท่อคู่เป็น Kevlar แบบนี้นะครับของแท้ทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้เป็น AMG ด้วย นี่เป็นภาพรวมภายนอกเห็นไหมฮะ มี Kevlar แต่งมาให้แล้ว รถมันสวยจัดทรงมาดีเห็นไหมครับ ข้างหน้าก็จะมี Kevlar เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ อันนี้ภายในเป็นเบาะดำนะครับ เห็นไหมฮะดูปุ่มไม่มีลอกเลยครับยัง เต็มอยู่ทุกปุ่ม shift paddle ก็มีฮะเจ้าของแต่งเพิ่มมาด้วยปุ่ม multifunction ก็เป็นอลูมิเนียมเห็นไหมครับ รถคันนี้เบาะเบิกฟอกมาหมดแล้วนะฮะของหลงของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายมาหมดแล้ว นี่เป็นภายในของ e-coupe คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งแถว2ให้ดูนะครับว่าตัวเองผมก็นั่งได้ปุ๊บเรา ดันแค่นี้เองครับเบาะก็จะเลื่อนแบบไฟฟ้าให้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งข้างในนะฮะ นั่งได้จริงนะครับสองคนก็สามารถนั่งได้ เดี๋ยวผมจะลองดันพนักพิงมานะครับให้เหมือนกับเราเดินทางจริงๆ นี่ เห็นไหมครับ ขายังเหลืออยู่เลยครับช่วงขายังเหลือ ไม่อึดอัดนะครับสามารถนั่งได้จริงนะครับ รถคูเป้ ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะว่ามีแอร์แยกมาให้ด้านหลังนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้จากด้านหลังเลย นี่ครับ เบาะยังใหม่สภาพเบาะยังดีอยู่เลยนะครับผม เราขายคันนี้อยู่ที่ 690,000 บาท คันนี้คันเดียวซื้อไปคุณจบเลย ของแต่งมีพร้อมล้อแม็กมีให้ Kevlar มีให้ภายในยังใหม่เอี่ยม นั่นหมายความว่าซื้อไปขับได้เลย ของเหลวต่างๆ เจ้าของก็ทำมาหมดแล้ว มั่นใจได้ว่าราคา 690,000 ไม่แพงแน่นอนครับ